ครับปัญหาเรื่องอันตรายของเรื่องการใช้ไฟฟ้ามีมากมายนะครับ แต่ก่อนเราไม่มีเครื่องที่จะมาคอยแจ้งเตือนเรื่องของสัญญาณไฟฟ้านะครับ ตอนนี้วันนี้ไม่กลัวแล้วครับเรามีตัวนะครับเป็นตัวปากกาวัดแรงดันไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เมื่อตรงไหนเส้นไฟเส้นไหนมีไฟฟ้าเนี่ยครับจะมีเสียงแจ้งเตือนมาทันทีครับ แล้วก็มีไฟ ตัว แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถ ตรวจได้อย่างแม่นยำครับครับวิธีการเช็คก็ง่ายง่ายได้ครับ โดยไม่ต้องไปสัมผัสกับตัว ลวดกระแสไฟครับ เพียงเข้าไปใกล้สายไฟก็สามารถเพียงแตะสายไฟก็สามารถตรวจสอบได้เลยว่ามีตรงนั้นมีกระแสไฟอยู่นะครับ ตัวนี้มีความปลอดภัยสูงครับ วัสดุเป็นพลาสติกที่กันไฟฟ้าทั้งตัวแล้วก็มีความปลอดภัยสูงแล้วครับสำคัญไม่เป็นอันตรายขณะที่เราใช้นะครับครับปากกาวัดไฟอัจฉริยะนี่ก็เป็นทำให้เรามีความปลอดภัยและก็หมดห่วงเรื่องของไฟรั่วนะครับ แล้วก็เพียงพกติดตัวไว้นะครับ เหมาะสำหรับงานช่างทุกช่าง ที่สำคัญครับปลอดภัยมากกว่า แล้วก็ตรวจสอบได้ง่ายกว่า แล้วก็ที่สำคัญครับใช้งานได้ทุกวันนะครับ ตัวนี้ใช้ได้กับแรงดันไฟฟ้าตั้งแต่ เก้าสิบ โวลต์ไปถึง หนึ่งพัน โวลต์ไม่เกินนะครับ แล้วใช้ทั้งทั้งไฟบ้านและไฟโรงงานนะครับ ปากกาตัวนี้จะแจ้งเตือนทันทีเมื่อมีเจอกระแสไฟนะครับ แล้วก็เพื่อนๆต้องการนะครับปากกาวัดแรงดันไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยในการเช็คกระแสไฟนะครับ กดตะกร้าด้านล่างที่ผมปักไว้ด้านล่างเลยนะครับ ปากกา วัดแรงดันไฟฟ้า